นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน มอบหมายให้นางเทียนรัตน์ นวมวัฒน์ โฆษกกระทรวงแรงงานและผู้ที่เกี่ยวข้อง พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดสิงห์บุรี ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจ พร้อมมอบถุงยังชีพช่วยเหลือชาวบ้าน และผู้ประกันตนที่ประสบอุทกภัยจังหวัดสิงห์บุรี จากสถานการณ์วิกฤตอุทกภัยในปัจจุบันที่ส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนในหลายพื้นที่ ท่านสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน มีความตระหนักและห่วงใยในความเป็นอยู่ รวมถึงสุขอนามัยของพี่น้องประชาชน และผู้ประกันตนเป็นอย่างมาก ซึ่งนอกจากจะลงพื้นที่เยี่ยมและมอบถุงยังชีพเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ประสบภัยในเบื้องต้นแล้ว กระทรวงแรงงานยังมีมาตรการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในด้านอื่นๆ ได้แก่ สำนักงานหรือสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานในแต่ละจังหวัด สนับสนุนยานพาหนะขนส่งประชาชนที่บ้านเรือนถูกน้ำท่วมไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราว ส่งเจ้าหน้าที่ทีมช่างเข้าไปดูแลอำนวยความสะดวกประชาชนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตั้งเต็นท์ให้บริการซ่อมรถจักรยานยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้า และเครื่องยนต์เล็กการเกษตร เพื่อลดรายจ่ายของประชาชนที่อุปกรณ์ไฟฟ้าได้รับความเสียหายจากการถูกน้ำท่วม สนับสนุนเจ้าหน้าที่ในการจัดทำอาหาร เพื่อนำข้าวกล่องไปแจกจ่ายให้ประชาชนที่อยู่ในศูนย์พักพิงตามบ้านเรือนที่ประสบภัย และการสนับสนุนความช่วยเหลือกับหน่วยงานในพื้นที่ที่จัดทำสุขาลอยน้ำ นอกจากนี้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดทำหนังสือขอความร่วมมือไปยังนายจ้างให้ลูกจ้างที่บ้านน้ำท่วม และไม่สามารถมาปฏิบัติงานได้ให้หยุดโดยไม่ถือว่าเป็นวันลา หรือเป็นความผิดต่อข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน สำนักงานประกันสังคมดูแลในส่วนของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติธรรมชาติ น้ำท่วม และที่ทำงานหรือโรงงาน หรือแม้กระทั่งบ้านพัก อยู่ในพื้นที่ที่ราชการประกาศกำหนด และไม่สามารถทำงานได้ จะได้รับเงินทดแทน การขาดรายได้กรณีว่างงาน ด้วยเหตุฉุกเฉินเป็นเงิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง ซึ่งไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เป็นเวลาสูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วันอีกด้วย